Ready action หนึ่งศูนย์ครับโอ้โห
ดี
ยืม power bank นะพี่อีท มีไหมพอดมึงเอามาบ่
ขอหน่อย
โอ้ย
ได้เซตหนึ่งพอดีตั้มเดี๋ยวถ้าออกไง
เฮ้ยยาวยาว อือหือ พูดมามั่นว่าคัดดีกว่า <laughs> วันวันคัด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 อุ้ย เตะ entertain เนี่ยเข้าใจไหม <laughs> You congrats congrats today. <laughs> แต่บอถ้าเปิดรอยเดียวเลย <laughs> ไปเองจะขากลม
เก่งภาษาอังกฤษยังก่อน
อย่าง
เก่งภาษาอังกฤษยังก่อน
เก่ง
เออ
เก่งกับเบฟนี่เบฟ มันได้หลายอย่าง
เบสบัตมี เก่งแต่กับกู เบสบัตมี
<laughs> โอ้ยบักบาบ
เก่งแต่กับกู
เก่งอาจมันอาจจะ อาจจะโบเบสก็ได้อาจจะ
เบสบัตมี
ดี
เก่งแต่กับกู
ดีดีแต่กับกูเลย ดีที่สุด เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเต็มดอก <laughs> เตะเต็มดอกแล้วบอกพี่
น้อง
<laughs> เฮ้ยเอาเลยเลย เอ้ย
อ่า เอาแล้ววันนี้
เอาแล้ว เฮ้ยอาจารย์ เดี๋ยวแต่เด้อ อุ้ย อุ้ยบัวมวนไว้คัดคัดคัด <laughs> เออ เก่งแต่ก็กูนี่แหละ
เป็นพัดมียิงเลยกับกู เวลี่เวลี่อ่ะ
เออราคามาฮะ นี่นะนี่นะสามสองลองฮะ
กองเชียร์บอกไม่สนุกไงมันบิวบิวไง
<laughs> กล่องคือมั่วๆว่ะ
เฮ้ย ง่ายง่ายยาวง่าย
โอ้โห ทีมไหนมาตั้งแต่ท้ายวะ
สามสองลองสองขวดครับ
ไม่เขาชอบเอาชนะกูจังเลยวะ <laughs> ไป ดึงตัวโอ้ ยพบไม่ประสบความสำเร็จเลยฮะวันนี้ <laughs> อย่างเป๊กเดียวหัวเลยนะ โอ้ยโอ้ยกล้องไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> โอ้โหลูกนี้ ยกมือไว้ก่อน เอ้ยเอ้ยเสิร์ฟอีกสองลูกว่ะเอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายใช้วันนี้
ทีมล็อกแตกยาวมาแล้ว
โอ้โห ทีมล็อกตอนนี้เรียกว่าอยู่คนละมุมฮะอยู่นี่ทีมหนึ่งอยู่ในทีมหนึ่งอยู่นี่คนหนึ่งโอ้โหแตกฮะ อุ้ยกินเจ้าไม่ได้กินง่ายๆนะ เออโอ้โห พบไม่ประสบความสำเร็จเลยฮะวันนี้ วันไหนยาวเงียบพบก็เตะไม่ได้ฮะ <laughs> ลูกพี่มาชมด้วยนะฮะโอ้โห โอ้โห เจอกู <laughs> เจอกูพายข้าม <laughs> เสิร์ฟร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเคยเจอปะล่ะ
สิบสิบ
ปึ๊ด โอ้โห ลูกออก ตัวไหนนะ สิบเอ็ดสิบ โอ้โห เต็มบล็อกฮะ เจ็บขายังมาอยู่ <laughs> เฮ้ย โอ้ย กลับมายังได้ฮะ เฮ้ยโอ้ เรียบร้อย เจ็บขายังมาอยู่
มาเหมือนเดิม
เอาครับมีกล่อมประสาทนิดนึงฮะ What? โอ้ยเฮ้ยออกโอ้โหรับให้รับให้อย่างนี้ก็ของเบาๆโอ้โห โอ้ผมบอกว่าไม่เตะทีรับให้เลย เฮ้ย <laughs> ปัด โอ้โหยาวลูกนี้
ในเซตหนึ่งอ่ะ เราพอดีอ่ะ แต่เราต้องไปบอกใครวะ
โอ้ยเปิดสวยครับยกแล้วโอ้โห
ต้องบอกทีมนี่นะพี่ออย
ยาวหมดสิทธิ์นะ โอ้ทีมประสบการณ์สูงนะพบกับทีมวัยรุ่ง
ได้
<laughs> พุทโอ้ย พูดพูดกับกล้องหนึ่งคำ <laughs> โอ้ เท่าแล้วเนาะมันก็ลบบ่ทัน
ขยับตัวออกดีๆก็รอดไปแล้วอย่างนี้เนี่ย
ไปขยบม้วน <laughs> แทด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 
เสิร์ฟคืนเสิร์ฟคืนเสิร์ฟคืน
เท่าไหร่ฮะ
สามสี่
สามสี่เฮ้ย โอ้โหเอาแล้วครับ โอ้โห ฝังจึกฮะจะชนะอยู่แล้ว